สวัสดีครับ มาพบกับช่องปุ๊กป๋อง channel ครับผม คลิปนี้พาเพื่อนๆมาดูออนซีเดียมครับ บานนะครับ มีอยากให้ดูตุมๆแล้วก็บานๆครับท่านผู้ชม สีสันสวยสดงดงามครับ สวยมากครับ กระถางนี้ผมปลูกมาประมาณสองปีครับ ไม่ได้ปลูกหรือซื้อครับ ซื้อเข้ามาก่อนจากงานเกษตรครับ ซื้อเข้ามาก่อนครับ แรกๆเขาก็เป็นสีนี้แหละครับ แต่พอมาอยู่สองปี มันไม่ออกดอกครับ ปีหนึ่งไม่ออกดอกผมทำยังไงว่ามันจะออกดอก มันก็เลี้ยงไปเลี้ยงมามันก็ออกมันครับบำรุงซะหน่อยครับ เพราะว่ามันตอนนั้นมันยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ครับ เป็นกระถางเล็กๆ เป็นต้นแค่ต้นเดียวครับ ที่ผมซื้อมา นี่ฮะ นี่นี่นี่ ส่วนปุ๋ยที่ผมให้ก็เป็นออสโมโคสครับ ปุ๋ยละลายช้านะครับ แล้วก็มีเสริมบ้างก็เป็นปุ๋ยไข่ ปุ๋ยเกล็ดครับ ส่วนการรดน้ำผมก็รดตอนเช้า ผมมีเวลารดตอนเช้าครับ ส่วนตอนบ่ายนี่ผม ถ้ามีวันหยุดผมก็จะไม่รดนะครับ ตอนบ่ายผม อีกรอบหนึ่งตอนเย็นครับ ห้าโมงเย็นครับ ส่วนกลางคืนผมไม่รดครับ ถ้าหน้าฝนก็ ไม่ลดครับ ไม่ลดน้ำ ขึ้นอยู่กับว่าฝนทิ้งช่วง ผมถึงจะลดครับผม ก็มีฉีด ต่อไปผมก็ต้องใช้ฉีดกันเชื้อราบ้างครับ เพราะว่าส่วนมากผมจะไม่ค่อยใช้ ฉีด ที่เป็น ใช้เคมีครับ ผมไม่ค่อยไม่ค่อยชอบพวก สารเคมีครับ แต่มันต้องใช้ครับ แต่ว่าเราก็ต้องป้องกันตัวเราบ้างครับ ป้องกันดีๆหน่อยครับ นี่ฮะ มันสวยครับ ผมว่ามันก็ปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับ ส่วนเครื่องปลูกก็ เป็น มะพร้าวสับกับ ถ่านครับ เครื่องปลูก ถ้ามีฮอร์โมนไข่ฉีดเข้าบ้างก็ดีครับ ผสมกับ น้ำยาเร่งรากนะครับ น้ำยาเร่งรากนี่ก็สำคัญกับ ดอกไม้เหมือนกันครับผม ยิ่งดูยิ่งสวยครับ สีสันมันสวยมาก ส่วนกลิ่น เดี๋ยวผมหยุดภาพแป๊บหนึ่ง ดมกลิ่นก่อนครับว่ามันมีกลิ่นหอมบ้างไหม กลิ่นไม่หอมเลยครับท่านผู้ชม ไม่หอมก็ไม่เป็นไรครับ ดูดอกเอาครับ ดูเอาความสวยงามครับผม ความสวยงามของออนซีเดียมมีหลายสีครับมีหลายสี เดี๋ยวพาไปดู ดอกที่มันออกดอกสม่ำเสมอปีหนึ่งน่าจะประมาณ อ่าสามครั้งครับที่ออก เนี่ยผมส่องให้ผู้ชมดูประจำประจำเลย ช่อเนี้ยดอกเนี้ย นี่ครับก็ยังบานอยู่ครับ เดี๋ยวให้ดูตุมๆบ้างครับ นี่ครับท่านผู้ชมตุมๆครับ สวยงามมาก สวยงามมากครับสวยจริงๆอ่าที่ที่เห็นนี่ก็คือแคทครับ แคทริยาครับผม ออกดอกบานเป็นเดือน จะรดน้ำ วันละครั้งครับแคท แต่ว่าอย่ารดให้โดนดอกเขานะครับ อ่าจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามปุ๊กป๋อง channel ครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆครับถ้ามีดอกอะไรผมก็จะลงไปเรื่อยๆบางทีไม่ออกดอกผมก็ลงให้เพื่อนๆดูครับ โอเคครับ ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับ โชคดีมีความสุขครับถูกหวยกันทุกคนนะครับ รางวัลที่สองที่สามไม่ต้องครับเอารางวัลที่หนึ่งเลยครับสักสิบห้าใบครับ เอามาแบ่งผมบ้างนะครับสักใบหนึ่งครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย อ่าส่องชวนชมให้เพื่อนๆดูดีกว่าครับ โหมันสวยครับ ช่วงนี้ไม่มีฝน คนที่ชอบชวนชมก็มีครับ ให้ดูชวนชมโบราณครับท่านผู้ชม นี่ครับชวนชมโบราณครับ บานทนครับผม กุหลาบนี่ชอบฮอร์โมนไข่ครับผมใส่เข้าไปเลยครับ อาทิตย์ละครั้งครับ เขาชอบครับฮอร์โมนไข่นี่เขาชอบมากครับออกดอกดีจริงๆครับ อันนี้เหลืองจันทร์ครับเหลืองจันทบูรณ์ครับเหลืองปอดครับผม สองทุกวันครับผม ส่วนนี้เป็น เรื่องสายหลวงใต้ครับท่านผู้ชมยังไม่บานครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ลุ้นทุกวันครับ